สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูเหรียญที่ผมซื้อมานะครับจาก FC ทางบ้านนั่นเองครับเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้ลองสังเกตดูจุดบางจุดนั้นเปลี่ยนราคาเกิดหน้าเหรียญแล้วก็มีราคารับซื้อจาก Siam Channel นะครับเรามาฟังข้อมูลกันนะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรและจุดไหนทำให้มีราคาเกินหน้าเหรียญนั่นเองครับทุกท่านครับในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับด้านหน้านั้นเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับซึ่งมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับขออนุญาตพลิกหลังดูด้านหลังของเหรียญสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับว่าเป็นเหรียญรุ่นอะไรครับ นี่ครับ เหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ครับใครที่มีรุ่นนี้นะครับลองสังเกตดูตามที่ Siam Channel จะบอกและก็แนะนำครับในเรื่องของเหรียญนี้นะครับด้านหลังนั้นจะเป็นเรียกว่าอุณาโลมอยู่ด้านหลังนะครับเป็นตราสัญลักษณ์นะครับแล้วก็นะครับเป็นคำว่ามหามงคลพระชนมพรรษานะครับ60นั่นเองครับนี่นะครับเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นอุณาโลม2บาทนะครับ5ธันวาคม 2530 ประเทศไทย เหรียญ2บาทรุ่นนี้นะครับบางเหรียญนั้นเขาเล่นหากันในเรื่องของเหรียญที่เป็นแบบขัดเงาครับในส่วนของแบบขัดเงานี่นะครับต้องบอกว่านี่ครับมีผลิตออกมานั้นจำนวนน้อยครับ นะครับถือว่าไม่เยอะนะครับแบบขัดเงาแต่ว่าในเรื่องของเหรียญที่เป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับจะมีการผลิตนั้นออกมาจำนวนมากครับที่หน้าหลังเป็นแบบนี้นะครับ คือมีการผลิตออกมาทั้งหมดนั้นอยู่ที่5ล้านเหรียญครับ5ล้านเหรียญดังต่อไปนี้นะครับแต่บางเหรียญนั้นมีจุดข้อสำคัญที่สามารถเปลี่ยนราคาได้เนื่องจากว่านะครับกลุ่มนักสะสมนั้นเขาก็ชอบสิ่งที่แปลกแล้วก็นะครับสิ่งที่นะครับเกิดขึ้นนะฮะที่นะครับผลิตออกมาแล้วเกิดการผิดพลาดนั่นเองครับ ทุกท่านครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดอีกจุดหนึ่งครับท่านลองสังเกตดูสิครับหากท่านสังเกตดีๆท่านจะรู้ว่าเหรียญนี้ผิดพลาดตรงไหนครับลองสังเกตดูเหรียญในมือของท่านนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะครับเหรียญรุ่นนี้ในมือนะครับหน้าแบบนี้หลังแบบนี้นะฮะเป็นเหรียญ2บาทปี 2530 นะครับถ้าเป็นขัดเงามีราคาแน่นอนครับแต่เหรียญนี้มีความพิเศษต่างจากเหรียญ5ล้านเหรียญครับสังเกตดูสิครับ สังเกตดูภาพที่เป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ เหมือนพระองค์ท่านน่ะอมยิ้มเห็นไหมครับ นี่ฮะเป็นเหมือนอมยิ้มนะฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะและจุดที่นะครับทำให้ภาพเนี่ยออกมาเป็นอมยิ้มเนี่ยก็นี่จะว่านะครับมีนะครับการผลิตผิดพลาดอยู่จุดหนึ่ง นะครับทำให้บล็อกเนี่ยนะครับเคลื่อนนะครับจึงทำให้ออกเป็นภาพพระบรมรูปแบบนี้ลองสังเกตดูดีๆครับเหรียญนี้นะฮะจะมีความต่างจากเพื่อนๆนะครับสังเกตดูนะครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับนี่ฮะท่านลองสังเกตดูเหรียญของคุณสิครับนี่ฮะจะมีเปล่งรัศมีของอุณาโลมอยู่ด้านหน้าครับ สังเกตดูสิครับซึ่งอุณาโลมเนี่ยจะอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับเปล่งรัศมีอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับนี่ฮะเปล่งรัศมีของอุณาโลมแต่เหรียญนี้ครับมีเปล่งรัศมีอยู่ด้านหน้าครับสังเกตดูครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ฮะ1 2 3 4อย่างนี้นะครับผมซื้อมานะครับเนี่ยต้องบอกว่าผมซื้อมาจากเพื่อนๆนักสะสมนะครับสังเกตดูนะครับเหรียญบางเหรียญจะมีลักษณะแบบนี้ครับนี่ฮะในส่วนของนะครับนักสะสมที่ชอบของแปลกเนี่ยเขาก็เล่นหากันได้แล้ว นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ถือว่าหายากที่สุดในรุ่นนะที่เป็นแบบธรรมดานะครับที่เหลือก็จะเป็นขัดเงานะฮะแบบนี้นะครับลองดูนะฮะ มีความต่างให้เห็นนะครับเห็นไหมครับ1 2 3 4อย่างนี้นะฮะเห็นจุดไหมครับเมื่อเห็นจุดไหมฮะเนี่ยฮะมี2ฝั่งเลยนะครับนี่ฮะ1 2 3 4เป็นอุณาโลมออกมาอย่างนี้เหมือนกับขนนกออกมาอย่างนี้ฮะเห็นไหมครับ ดูสวยงามครับเหรียญนี้ครับ1ใน5ล้านเหรียญครับเหรียญแบบนี้น่าเก็บสะสมนะครับหรือว่าใครต้องการที่จะนะครับส่งมาประเมินราคานั้นเราก็ยินดีรับประเมินราคาให้นะครับสำหรับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญธรรมดาทั่วไปก็คงจะเป็นในเรื่องของเหรียญครุฑนะครับ1บาทอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้หรือเหรียญตาแผ่นดินแบบนี้เราก็รับกันแบบไม่อั้นนะครับสำหรับเหรียญ1บาทนะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับสามารถส่งมาประเมินราคานะครับหรือจะเป็นครุฑเก้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับเราก็รับซื้อให้แต่ระวังของปลอมนิดนึงเนี่ยฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญปลอมนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับหลายคนไม่เข้าใจว่าเหรียญปลอมเนี่ยเขาดูตรงไหน ให้ท่านลองสังเกตดูนะครับภาพของครุฑก็ไม่ค่อยชัดนะครับแล้วก็หางเนี่ยเป็นงอๆเห็นไหมครับ แล้วก็ปีกเนี่ยเป็นถี่ๆแบบนี้ปลอมเลย นะเห็นไหมครับ เนี่ยฮะลองสังเกตดูเหรียญของคุณได้นะครับที่เป็นครุฑเก้าเหลี่ยมนี่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นหางหงิกๆงอๆนี่ปลอมเลย นะครับเนี่ยฮะหลายคนไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะจะปลอมได้ยังไงก็ได้เมื่อมันมีหลายปีแล้วเขาปลอมตั้งแต่ตอนที่เขาผลิตนั่นแหละนะครับเราอาจจะเกิดไม่ทันก็แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับคือเขาปลอมมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจึงทำให้เหรียญรุ่นนี้หยุดการผลิตนั่นเองเนื่องจากว่ามีการปลอมแปลงกันเยอะในขณะนั้นนะครับปี 2515 นั่นเองครับนี่ฮะเราสังเกตดูนะครับถ้าหางหงิกๆงอๆนี่ปลอมเลยนะครับที่ขนเป็นเส้นขีดๆอย่างเงี้ยนะครับปลอมเลยนะฮะทรวดทรงไม่ดีอย่างเงี้ยก็ลองสังเกตดูครับสำหรับใครที่นะครับต้องการนะครับส่งภาพประเมินราคาในส่วนของเหรียญต่างๆที่อยู่ในมือก็ติดต่อได้ทาง QR Code และก็ ID หน้า คลิปของเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมดทั้ง4ช่องทางเลยสามารถติดต่อมาได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีอยู่ก็ถ่ายภาพแล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับมีเหรียญอย่างเช่นนะครับเหรียญแบบประมาณว่านะครับเป็นเหรียญครุฑเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับขออนุญาตนิดนึง ขอแนะนำก่อนขายนิดนึงนะครับสมมติว่าเพื่อนๆมีนะครับอย่างเช่นนะครับเหรียญอย่างนี้มีจำนวนมากอย่างนี้นะครับเหรียญครุฑแบบนี้นะครับก็ส่งภาพมาประเมินราคาได้ครุฑแบบนี้รับแบบไม่อั้นนะครับเป็นครุฑ10 บาท ครุฑ10 บาทเนี่ยนะครับสมมติว่าเพื่อนๆมี นะครับ100 เหรียญเพื่อนๆก็เขียนบอกว่าครุฑ100 เหรียญอย่างนี้นะครับนี่ปี46อย่างนี้นะครับ5 บาทปี46อย่างเงี้ยมี10 เหรียญเพื่อนๆก็เขียนบอกว่า10 เหรียญด้วยแล้วกันนะครับสภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เหรียญแท้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับขออนุญาตนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอน นักสะสมมือใหม่อะไรแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่เก่งอยู่แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ ในส่วนของเหรียญใหม่และเหรียญแท้และไม่แท้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าของแท้เนี่ยนะฮะด้านหน้าจะดูสวยงามแล้วก็นะครับมีรูปครุฑหน้าครุฑที่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะฮะเป็นตู้ๆนะครับตรงนี้นะครับรายละเอียดของตัวครุฑเนี่ยจะดูสวยงามกว่านะฮะเห็นไหมฮะหางเนี่ยจะงอแต่หางนี้เป็นไงครับไม่งอนะฮะชี้ตรงลงมา นี่ฮะลองสังเกตดูเล่นๆนะครับเผื่อเหรียญในมือของท่านนั้นอาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะครับถ้าใครมีก็ส่งมาประเมินราคานะครับในส่วนของเหรียญนะครับตอนนี้เราก็รับซื้อกันจำนวนมากเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ส่งมาแล้วผมอ่านนะครับถ้ามีราคาเดี๋ยวผมประเมินกลับนะครับถ้าไม่มีราคาให้ขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับเพราะว่านะครับมีเพื่อนๆนั้นส่งเข้ามานับหมื่นต่อวันนั่นเองครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับต้องการให้เรานะครับอยากจะทำคลิปอะไรนะครับอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเหรียญอะไรข้อมูลของเหรียญไหนโพสต์ใต้คลิปได้ครับเรายินดีที่จะเลือกสรรนะครับมาทำคลิปบอกกับเพื่อนๆนักสะสมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ